เริ่มต้นขอดูตัวเลขของการระบาดของโควิด -19 ให้กับคุณผู้ชมก่อนนะครับทีมงานขึ้นมาตัวเลขของต่างประเทศนะครับเพื่อเป็นการรู้เขารู้เรานะครับ ดูตัวเลขจากตรงนี้นะครับติดเชื้อกันทั่วโลกนี่208ล้านกว่าคนแล้วนะครับแล้วก็ติดเชื้อกันวันเดียวพร้อมกันทั้งโลกเนี่ย 521,266 คน ก็ถือว่าการติดเชื้อในวันเดียวของโลกนี่ตัวเลขลดลงนะครับจากที่ 700,000 กว่าคน เหลือที่ 520,000 สหรัฐอเมริกามีผู้ติดเชื้อมากที่สุด 103,697 คนเสียชีวิต308 คน ประเทศฝรั่งเศสทางยุโรปนะครับวันนี้ลดลงเหลือ 5,800 เสียชีวิต 97 อังกฤษติดเชื้อ 28,438 เสียชีวิต 26 นะครับสเปน 8,576 เสียชีวิต 41 นะครับ มาดูทางเอเชียของเราเอเชียนี่ดูอินโดนีเซียตัวเลขติดเชื้อลดลงนะครับอยู่ที่ 17,384 แต่ว่าเสียชีวิต 1,245 ฟิลิปปินส์ 14,610 เสียชีวิต 27 มาเลเซียติดเชื้อ 19,740 เสียชีวิต 274 ญี่ปุ่นติดเชื้อ 17,836 เสียชีวิต 8 นะครับเมียนมา 2,706 เสียชีวิต 182 เวียดนาม 8,652 เสียชีวิต 367 เกาหลีใต้ 1,553 เสียชีวิต 11 นะครับประเทศจีนติดเชื้อใหม่ 51 คนกัมพูชา 593 คนประเทศลาว 349 คน ประเทศไทยของเราครับถัดไปเลย ของไทยเราของเราตัวเลขวันนี้อยู่ที่ 20,128 คน แต่เรารักษาหายมากกว่าติดเชื้อใหม่ 20,791 ราย นะครับแต่ว่าวันนี้ เป็นวันที่มีผู้เสียชีวิตสูงที่สุดนะครับนับตั้งแต่มีผู้เสียชีวิตในแต่ละวันของประเทศไทย ตัวเลขอยู่ที่239 คนนะครับที่เสียชีวิตครับคุณผู้ชมครับ ไปดูผู้ที่เสียชีวิตนะครับเป็นผู้ชาย120เป็นผู้หญิง119นะครับเป็นคนไทย235เป็นเมียนมา3เป็นคนจีน1นะครับอายุเฉลี่ย67ปีอายุน้อยสุด22อายุมากสุด105ปี นะครับแล้วก็คนอายุ60ปีขึ้นไปกับคนที่มีโรคเรื้อรัง เสียชีวิตถึง 91% ของจำนวน239ราย นะครับมีหญิงตั้งครรภ์เสียชีวิต1รายเป็นชาวเมียนมาที่จังหวัดสมุทรสาครครับคุณผู้ชม ถัดไปจะเห็นตัวเลขอันดับของผู้ติดเชื้อ10อันดับนะครับอันดับ1กรุงเทพ 4,397 คน สมุทรสาครของผู้ว่าปูที่ยื่นใบลาออกนะครับ 1,843 นะครับสมุทรปราการ 1,200 ชลบุรี 82 แล้วก็ไล่เรียงกันลงมานะครับถัดไปครับดูกทมนี่ตัวเลขของกทมนะครับดูเส้นกราฟก็ยังคงขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้น แล้วก็เส้นกราฟถัดไปครับ เส้นกราฟถัดไปกราฟนี้นะครับเป็นการเปรียบเทียบจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่กับตัวเลขคาดการณ์จากมาตรการล็อกดาวน์เป็นภาพรวมของทั้งประเทศ อธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจง่ายๆจากเส้นกราฟนี้ก็คือเส้นกราฟด้านบนเส้นสีดำ นั่นถ้าเราไม่ต้องล็อกดาวน์เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมจำนวนผู้ติดเชื้อจะสูงถึง นะครับที่เป็นขึ้นไปโนนสูงสุดเนินสูงสุดนะครับที่โค้งสูงสุดเนี่ย 60,000 กว่าคนนะราว 64,000 คนต่อวันนะครับถ้าไม่ทำอะไรเลยครับของประเทศไทยไม่ทำอะไรไม่ล็อกดาวน์ไม่ห้ามการเดินทางใช้ชีวิตกันตามปกติ ไป 60,000 กว่าคนต่อวันคุณผู้ชมดูตามนี้นะ เส้นสีน้ำเงินตรงกลางนั้นคือเส้นที่ เราใช้วิธีการ work from home lockdown ทำได้ 20% ครับ จากเส้นสีดำก็มาเป็นเส้นตรงกลางนั้นและเส้นสีส้มที่ยึกยืออยู่ข้างล่างนั้นนะอันนั้นคือของจริงนะครับที่เป็นเส้นกราฟซึ่งสัมผัสอยู่กับเส้น สีน้ำเงินและเส้นสีเขียวด้านล่าง เส้นสีน้ำเงินเนี่ยถ้ามันปล่อยให้ไปเรื่อยๆแล้วเราทำได้แค่นี้นะ แปลว่าเราร่วมมือกันแค่นี้เราทำได้กันแค่นี้ต่อวันเนี่ยนะครับที่สุดแล้วเราอาจจะมีผู้ติดเชื้อขึ้นไปสูงสุดถึง 50,000 กว่าคน นะครับต่อวัน แต่ถ้าเราเพิ่มมาตรการเข้มข้นขึ้น นะครับล็อกดาวน์แล้วเท่านี้ยังไม่พอเพิ่มขึ้นไปอีกจาก 20 เป็น 25% ถ้าเราทำได้นะเราจะเป็นเส้นสีเขียวครับคุณผู้ชมครับก็คือตัวเลขของการติดเชื้อก็จะลดลงนะครับอยู่ในวิสัยที่จะควบคุมได้ นะครับแล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิตก็จะลดลงตามไปด้วยครับ อันนี้ก็ ทั้งหมดนี้ก็อยากจะบอกว่าขึ้นอยู่กับความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชน ขึ้นอยู่กับพวกเราด้วยกันเอง นะครับว่าเราจะร่วมกันแค่ไหน แต่ในสถานการณ์ที่เป็นความเสี่ยงอยู่ในขณะนี้นะครับการรวมกลุ่มการรวมตัวการชุมนุมเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อยังคงสูงขึ้นอย่างแน่นอนเพราะยังมีความเสี่ยงสูงอยู่นะครับ